โย่เดวซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันอีกเช่นเคยนะฮะท่านผู้ชมนะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ BIGCOKE NO.1 กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเจ้าตัว CarX Street นะหลังจากนะครับหลายคนเนี่ยถามผมมาว่าพี่มันเปิดวันไหนครับ มันจะมาวันไหนครับ แล้วก็เปิดให้เล่นบนระบบไหนบ้าง store ไหนบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับ มีคนถามมาแล้วก็มีการปล่อยข่าวลือมั่วๆตัวๆออกมานะฮะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยในจุดนั้นกันนะครับ มาท่านผู้ชมนะเราจะเริ่มจากในส่วนของเพจ Official ของเขาละกันนะครับ ของเจ้าตัว CarX Street นะเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ในด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเป็นของ Official รับข่าวสารผ่านเจ้าตัวเว็บไซต์หรือว่าในส่วนของเพจนี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ นี่ท่านผู้ชม อันนี้เขาก็จะเขียนมานะครับเป็นเพจ CarX Street นะตรงนี้แล้วก็มีในส่วนของเว็บไซต์นะครับนี่ผมจะกดเปิดให้ดูนะเว็บไซต์ของเขานะฮะนี่นะครับCarX Street เนี่ยเขามีเกมหลายเกมมากเลยนะในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้พัฒนานะครับผู้พัฒนาของ CarX Street นี่มีหลายเกมมี Drift Racing นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็ Drift X Racing เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นออนไลน์นะแล้วก็ Car Highway Racing นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของ Car X Rally นะฮะท่านผู้ชมนะ คือเขาทำมาแล้ว 4 ภาคนะครับนี่ 4 ภาคเลยนะ ก็ภาค Car X Street เนี่ยก็จะเป็นภาค 5 นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะกดย้อนกลับไปนะฮะ นี่คือเว็บไซต์ Official นะครับ แล้วก็เพจ Official ของเขาเลย จะบอกว่าหาไม่เจอเป็นของปลอมข่าวปลอม อันนี้ผมขออนุญาตตบปากเลยนะครับท่านผู้ชมนะตบแรงๆนะ <laughs> ไม่ปลอมนะครับ อันนี้ไม่ปลอมนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมาที่โพสต์แรกก่อนนะครับ ในส่วนของเพจเขานะครับ วันที่ 7 กันยายนนะครับ เป็นอัปเดตนะ อันนี้ในส่วนของ 29 กันยายนเนี่ยจะเป็นอัปเดตล่าสุดนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมใหม่เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นแบบโชว์ trailer เฉยๆนะครับ ของ fan meet นะท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอในส่วนของวันที่ 7 นะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่โพสต์นี้นะ นี่คือวันที่ 7 นะครับ ในส่วนของฝั่ง Android นะท่านผู้ชม เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ นี่เขาบอกไว้เป็นหัวข้อเลยนะครับท่านผู้ชม สรุปง่ายๆคือนะครับเขาจะเปิดในส่วนของ Android เนี่ยนะฮะในช่วงนะครับตรงนี้นะครับ นี่ข้อแรกนะestimate นะฮะท่านผู้ชมนะก็คือณปัจจุบันนะครับ ตรงหัวข้อนี้นะครับเขาจะเขียนว่าS time นะท่านผู้ชมนะ estimate นะครับ ก็คือปัจจุบันนะครับ หรือว่าณเวลานี้นะครับ ถึงนะครับ ตุลานะครับ เขาบอกว่า this year นะครับ ในปีนี้ this year ก็คือหมายความว่าปีนี้นะครับ ก็คือ 2020 2022 นะครับท่านผู้ชมนะเขาจะบอกว่าตั้งแต่วันที่เขาประกาศวันที่ 7 นะฮะท่านผู้ชมนะ ถึงเดือนตุลาคมนะครับ ของปี 2022 นี้นะครับเขาจะเปิดให้เล่นนะในส่วนของ Android นะครับ แล้วก็เปิดข้อมูลหรือว่าเปิด test ต่างๆนะครับ ในส่วนของ Android นะ ก็คือ ปัจจุบันเลยไม่ว่าจะเป็นวันไหนนั้นก็ช่างนะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาไอ้7กันยายนนะครับ ถึงตุลานะ ตุลานะครับ ย้ำว่าเดือนนี้วันที่ 10 ตุลาแล้วนะครับ แสดงว่าทีมงานเนี่ยเขาจะเหลือเวลาอีก 21 วันนะครับ ในการที่จะประกาศออกมาว่า ฝั่ง Android จะเปิดได้จริงๆไหมนะครับ อันนี้ก็เหลือเวลาอีก 27 วันนะเอ้ย21 วันนะ นี่ อันนี้เคลียร์แล้วนะในส่วนของฝั่ง Android นะครับ ฝั่ง Android ก็คือ ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะครับเขาจะเปิดนะครับภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะฮะท่านผู้ชมนะโอเคนะฝั่ง Android เรียบร้อยนะครับ มา ส่วนiOS นะท่านผู้ชมไม่ต้องหาประกาศอะไรเลยนะครับ iOS เขาเปิดแล้วนะครับ iOS เขาเปิดไปแล้วนะฮะก็คือ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ iOS เนี่ยเขาเปิดในส่วนของ Store รัสเซียนะครับ ต้องย้ายไปเล่นรัสเซียนะ ส่วน Store US หรือว่าต่างประเทศ อันนั้นเขายังไม่เปิดนะครับ ผมสรุปให้ก็คือนะครับiOS นะครับ เปิด ใน Store รัสเซียนะ iOS เปิด แล้ว ใน รัสเซียนี่ตามนั้นนะครับ Android นะครับ เปิด ภายในสิ้นเดือนตุลาคมปี 2022 iOS นะครับ เปิดแล้วใน store รัสเซียนะครับ ส่วน PC จะเปิดวันไหน PC เปิดวันไหน PC นี่ชัดเจนมากเลยนะครับเขาประกาศไปแล้วนะ PC เดี๋ยวผมจะหาโพสต์ให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง เขาเพิ่งจะประกาศลงไป นี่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 นะครับ ตรงนี้นะ นี่ PC นะครับ นี่ PC นะท่านผู้ชม PC ตรงนี้วันที่ 22 สิงหานะครับเขาประกาศไว้ว่านะครับ PC เนี่ยเขาจะเลื่อนนะครับ ตอนแรกเขาจะเปิดวันที่ 7 กันยายนนะเขาจะเลื่อนไปเปิดวันที่ นี่นะครับ 15 เดือน 12 ปี 2022 นะครับ อันนี้เป็นโซนต่างประเทศนะ PC เปิดใน Steam นะ เปิด 15 ธันวา 2022 นะครับ หรือว่า 16 ธันวานั่นเองนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าต่างประเทศมัน 15 เนาะ ฝั่งเราเนี่ยมันเป็นตะวันออกนะครับ มันก็จะไวกว่านะครับ ก็อาจจะเปิดวันที่ 14 นะครับ 14 15 ประมาณนั่นแหละนะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเอาให้เล่นได้เลย 15 เล่นได้ชัวร์นะครับในเดือนธันวานะครับ อันนี้เขาประกาศนะ เขาประกาศมานะครับ อย่างนั้นนะฮะ ผมก็อ่านตามนี้เลย แล้วเราจะเชื่อได้ไง เฮ้ยพี่มันจะเปิดจริงไหมจริงครับ เดี๋ยวเราไปดูใน store ของPlay Store นะ นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าในส่วนของ PC PC หมายความว่าคอมนะครับ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแพลตฟอร์ม Steam นะ แพลตฟอร์ม Steam เขาเปิดวันไหนนี่ดูเห็นไหม วางจำหน่าย วางแผนไว้นะครับ วันที่ 15 ธันวาคมนะครับ โดยประมาณอีก 2 เดือนนะ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ นี่ จุดนี้ กับจุดนี้ Official นะครับท่านผู้ชม ใครจะบอกโอ้พี่ไม่ใช่มั่วขออนุญาตตบปากสักทีหนึ่งนะครับ ไม่มั่วนะครับ อันนี้ PC นะครับ คอม เปิดนะครับ 15 12 20 22 รอได้เลย ใครที่รอเล่นในคอมรอได้เลยนะครับ แล้วก็ cross platform ด้วยนะ ย้ำว่า cross platform นะครับ หมายความว่า cross platform คือโทรศัพท์นะครับ กับในโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Android หรือฝั่ง Android หรือ iOS เนี่ยเขาจะควบรวมกันอยู่แล้วนะครับ ในระบบนะ การเล่นออนไลน์ออฟไลน์แล้วก็การเซฟต่างๆ แล้วก็ยังไปเล่นบน PC ได้ด้วย แค่ใช้รหัสอันเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ ใช้รหัสอันเดียวนะครับ ข้อมูลจะเซฟทุกอย่างเลยทำให้เราเนี่ยเล่นร่วมกับคนที่เล่นมือถือและ คอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ แล้วอาจจะมีในส่วนของคอนโซลอาจจะเล่นได้ด้วยนะครับ คอนโซลหมายความว่าXbox นะครับ หรือ PS5 PS4 ก็เล่นได้นะครับ อาจจะเล่นได้ในอนาคตนะฮะ เนาะ ส่วนต่อมานะครับมันมีในส่วนของ <coughs> ข่าวหลุดนะครับ ข่าวหลุดว่าจะเปิดวันที่ 10 ตุลา เปิดวันที่ 9 ตุลา เปิดวันที่ 20 ตุลา อันนั้นไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ อย่าไปโดนคนอื่นเขาปั่นนะคนดู ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ เพราะว่าในเพจ Official เขานะครับ ประกาศล่าสุดนะครับ วันที่ 29 เขาบอกไว้ว่าอะไร เห็นไหม First of all อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ในนี้ก็คือเขาแค่แบบว่า ทำในส่วนของ trailer นะครับ ไม่ได้ประกาศออกมาเลยว่าจะเล่นได้แล้วนี่ ล่าสุดก็ อันต่อมาก็วันที่ 7 นะครับ ก็เพิ่งจะบอกว่าอาจจะเปิดภายในเดือนตุลานะครับ ของปีนี้นะครับ มั่วไอ้พวกแบบคอมเมนต์มั่วๆนะครับ ไม่มีนะครับ อันนั้นผมย้ำเลยผมกล้าฟันธงเลยว่า ไม่มีนะครับเขายังไม่ได้บอกวันเวลาที่ชัดเจน แต่เขาจะบอกแค่ว่า Android เนี่ยจะเปิดภายในเดือนตุลาปี 2022 นี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสังเกตนะครับ ในเจ้าตัวPlay Store นะ คนดูนะ Play Store นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เนี่ย มันชอบมีคนไปเนียนนะครับ นี่ดูนะ CarX Street เนี่ย ไอ้พวกเนียนเนี่ยไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะฮะ มันจะมีแบบพวก แอบอ้างนะครับว่าเป็นบริษัท ของแท้นะครับท่านผู้ชมนะ หรือว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับ อันนี้ปลอมเลยนะครับปลอม อันนี้ก็ปลอมทำไมถึงบอกว่าปลอมนะครับ มันเป็นCarX Street หรือว่า CarX Street อะไรก็ช่างที่ใช้โลโก้นะครับนี่ แต่มันจะปลอมคำว่า X Thomas อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่บริษัทจริงนะ X Thomas อย่างนี้ก็ไม่ใช่บริษัทจริงเหมือนกันนะครับ บริษัทจริงเขาจะขึ้นอย่างนี้นะครับ CarX Street Technologies LLC อย่างนี้นะครับ ซึ่งมันมีตรงนี้ถูกต้อง ตรงนี้ถูกต้อง ไอ้นี่ไม่ใช่นะ ไอ้นี่เนียน ไอ้นี่เนียนจัดเลยนะครับ อันเนี้ย ก๊อปเกือบทุกตัวอักษรเลย CarX Street Technology นี่เห็นไหม Street LLC LLC เหมือนกันนะครับ แต่มันเป็น LLC แบบพิมพ์เล็กนะครับ มันไม่ใช่ LLC แบบพิมพ์ใหญ่ อันนี้ถ้าเป็น Official เขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ Official เขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่แบบพวก10 ล้านดาวน์โหลดนะครับ 50 ล้านดาวน์โหลด อันนี้คือของแท้นะครับ มันจะขึ้นมาเลยว่า CarX Street Technology LLC นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูว่าอันไหนปลอมบ้างนะเดี๋ยวผมจะไปทีละอันเลย อันนี้ปลอมแล้ว ใครไป search ในPlay Store นะ เจอเลย อันนี้ก็ปลอมแล้ว อันนี้ปลอม เนียน ตรงนี้มันเนียนนะครับ อันนี้ก็ปลอม นะฮะ อันนี้คือของจริงนะครับ แต่ไม่ใช่ภาค CarX Street นะ อันนี้ก็ของจริงนะครับ CarX Highway อย่างเงี้ย กับ CarX Drift Racing นะครับ เนาะท่านผู้ชมก็ไขข้อสงสัยและข้อข้องใจนะครับว่า Android เปิดวันไหน iOS เปิดวันไหน PC เปิดวันไหน มาเนี่ยผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆ ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูเลยนะครับทีละอย่าง Android นะครับ เปิดนะครับ 2022 สิ้นเดือนนี้ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับเขาต้องเปิดได้แล้ว หรือมีประกาศว่าจะเปิดวันไหนได้แล้วนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เผยข้อมูลสเปคต่างๆ ส่วน iOS เปิดแล้ว iOS เปิดใน store รัสเซีย วิธีหาโหลดไปโหลดเอาได้นะครับ store รัสเซียนะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษเรียบร้อย มีภาษา อิง นี่ภาษาอังกฤษนะครับเรียบร้อย ส่วน PC เปิด 15 ธันวา 2022 PC ก็คือคอมนะครับ คอมนั่นเองนะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นการสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ สั้นๆ แล้วก็ น่าจะเคลียร์สำหรับทุกๆคนที่ถามเข้ามานะครับ แนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบนะ หลายคนดูไม่จบนะครับ แล้วก็ ชอบทำตัวเอ๋อนะท่านผู้ชมนะต้องพูดอย่างนี้ชอบทำตัวเอ๋อก็คือ ดูไม่จบทำตัวเอ๋อแล้วก็มาคอมเมนต์ถามไอ้พวกนั้นอย่าไปตอบนะครับ แนะนำอย่าไปตอบเลยปล่อยให้เขาดูคลิปไปนะเพราะผมคิดว่าตอบไปก็เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวแม่งก็มีคนใหม่มาถามอีกนะครับ ต่อไปมันก็ไม่อ่านมิ้นอยู่ดี มันก็ถามใหม่อยู่ดีนะครับเนาะไม่ต้องไปตอบครับ ปล่อยไว้งั้นแหละนะฮะเพราะว่า ต่อไปเดี๋ยวแม่งก็มีคนมาถามใหม่อยู่ดีนะครับ ให้เขาดูคลิปเอาเดี๋ยวผมจะเขียนลงไว้ข้างล่างไว้เพิ่มอีกปักหมุด ขนาดคลิปที่แล้วก็ปักหมุดแล้วนะแม่งก็ยังถามมันอีกนะครับคนดูนะโอเคฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับบทมาเยอะแล้วสำหรับวันนี้พี่โคกตัวไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการพี่โคกจะนำเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า